สวัสดีครับ ผมนายสัตวแพทย์ยุพวัฒน์ ถึกงามดี นายสัตวแพทย์ชำนาญการ สำนักควบคุมป้องกันและบำบัดโรคสัตว์ กรมปศุสัตว์ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ แนวทางการเฝ้าระวังป้องกันโรคไข้หวัดนกในประเทศไทย การเฝ้าระวังโรคไข้หวัดนก ในสัตว์ปีกในประเทศไทยนั้นมีความสำคัญเป็นอย่างมาก เมื่อสัตว์ติดแล้วก็สามารถแพร่เชื้อมาสู่คนและคนเสียชีวิตได้ การเฝ้าระวังจึงเป็นบทบาทสำคัญอย่างหนึ่งของกรมปศุสัตว์ในการที่จะช่วยป้องกันโรคไข้หวัดนกไม่ให้ติดต่อสู่คนได้ แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปทราบว่าการเฝ้าระวังโรคไข้หวัดนกในประเทศไทยนั้นมีอย่างไรบ้าง เรามาเริ่มกันที่การเฝ้าระวังโรคไข้หวัดนกในประเทศไทยนั้น กรมปศุสัตว์ได้แบ่งกลุ่มของชนิดสัตว์ปีกออกเป็นสี่กลุ่มหลักด้วยกัน เรามาเริ่มกันที่กลุ่มแรกนะครับ กลุ่มแรกหรือ sector หนึ่ง กลุ่มนี้เนี่ยจะเป็นกลุ่มที่มีระบบความปลอดภัยทางชีวภาพในระดับที่สูง และเน้นการผลิตเพื่อส่งออกต่างประเทศ และกรมปศุสัตว์เองก็ได้ให้มาตรฐานฟาร์ม ในมาตรฐานที่เรียกว่ามาตรฐาน farm compartment สัตว์ปีกที่เลี้ยงในกลุ่มนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสัตว์ปีกที่เลี้ยงเชิงพาณิชย์รายใหญ่เป็นอุตสาหกรรม ซึ่งสัตว์ปีกกลุ่มนี้จะมีความปลอดภัยทางชีวภาพสูงนะครับ ถัดมา sector ที่สอง sector ที่สองเนี่ยกรมปศุสัตว์เองก็ได้ให้มาตรฐานฟาร์มเป็นมาตรฐานฟาร์มที่เรียกว่า จี เอ พี หรือ Good Agricultural Practice ซึ่งสัตว์ปีกในกลุ่มนี้เนี่ยจะมีระบบความปลอดภัยทางชีวภาพในระดับกลางถึงสูง การผลิตของสัตว์ปีกกลุ่มนี้เนี่ยจะผลิตมาเพื่อเน้นขายในประเทศและมีการส่งออกบางส่วน ซึ่งสัตว์ปีกที่อยู่ในกลุ่มนี้ก็ได้แต่ไก่เนื้อและไก่พ่อแม่พันธุ์ อาจจะมีไก่ไข่บ้าง เป็ดเนื้อบ้างนะครับ กลุ่มที่สามหรือ sector สาม กลุ่มนี้จะมีระดับความปลอดภัยทางชีวภาพในระดับ ต่ำถึงกลาง และกรมปศุสัตว์เองก็ได้ให้มาตรฐานฟาร์มที่เรียกว่า จี เอฟ เอ็ม หรือ Good Farming Management นะครับ หรือมีระบบความปลอดภัยทางชีวภาพเบื้องต้นนะครับ แล้วก็สัตว์ปีกที่เลี้ยงในกลุ่มนี้เนี่ยเลี้ยงมาเนี่ยเพื่อที่จะบริโภคภายในประเทศเป็นหลักนะครับ ซึ่งก็มีทั้งเป็ดไก่ไก่เนื้อไก่ไข่รวมอยู่ในกลุ่มนี้ทั้งหมด และหมายรวมไปถึงไก่ชนด้วยเช่นเดียวกันครับ มาถึงในส่วนของสัตว์ปีกกลุ่มสุดท้ายหรือ sector สี่ ซึ่งในสัตว์ปีกกลุ่มนี้ จะเป็นสัตว์ปีกที่กรมปศุสัตว์เองไม่ได้มอบมาตรฐานใดๆให้ ซึ่งจะเป็นสัตว์ปีกที่ไม่มีระบบความปลอดภัยทางชีวภาพใดๆเลย หรือมีระบบความปลอดภัยทางชีวภาพในระดับต่ำมาก ซึ่งลักษณะการเลี้ยงก็จะเป็นเลี้ยงปล่อยเลี้ยงอิสระ หรือที่เรามักจะรู้จักกันในชื่อของเป็ดไล่ทุ่ง และผลผลิตที่ได้จากสัตว์ปีกกลุ่มนี้จะเน้นบริโภคกันในครัวเรือนหรือว่าชุมชน ซึ่งนี่คือสี่กลุ่มที่กรมปศุสัตว์ได้แบ่งออกเพื่อดำเนินแผนการเฝ้าระวังที่เฉพาะเจาะจงในแต่ละกลุ่มครับ เมื่อเราได้ทำความรู้จักสัตว์ปีกแต่ละกลุ่มไปแล้ว ทีนี้เรามาในส่วนของการเฝ้าระวังกันบ้างนะครับ การเฝ้าระวังเนี่ยแบ่งออกเป็นสองหัวข้อหลักๆด้วยกันก็คือการเฝ้าระวังเชิงรุกและการเฝ้าระวังเชิงรับ การเฝ้าระวังเชิงรับคือการที่เราได้รับข้อมูลการแจ้งโรคว่ามีสัตว์ปีกป่วยตายเกิดขึ้น จากเกษตรกรหรือจากเครือข่ายการเฝ้าระวังโรคในพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่บ้าน กำนัน หรือแม้แต่เครือข่ายเฝ้าระวังโรคของสาธารณสุข ซึ่งเครือข่ายเหล่านี้จะมีหน้าที่ในการแจ้งโรคให้ทางเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์ทราบนะครับ ซึ่งการเฝ้าระวังเชิงรับเนี่ยก็สามารถที่จะ แจ้งข้อมูลเข้ามาได้หลายช่องทางด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์ แอปพลิเคชัน หรือแม้แต่การ ติดต่อกันส่วนตัวกับเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ ซึ่งการเฝ้าระวังเชิงรับนี้ เกษตรกร หรือว่าเครือข่ายเฝ้าระวังโรคของเราเอง สามารถที่สังเกตอาการสัตว์ปีกป่วยตาย ได้ตามนิยามสัตว์ปีกป่วยตายที่กรมสัตว์ได้กำหนดขึ้น การเฝ้าระวังเชิงรุก การเฝ้าระวังเชิงรุกก็คือการที่เจ้าหน้าที่บริษัทของเราเข้าไปดำเนินการเก็บตัวอย่างในกลุ่มประชากรสัตว์ปีกที่เราสนใจ เป็นที่ทราบกันดีว่าโรคไข้หวัดนกนั้นเกิดจากเชื้อไวรัส และมีการกลายพันธุ์ตลอดเวลา ซึ่งสามารถแบ่งได้เป็นสองสายพันธุ์หลักๆ คือสายพันธุ์แรกชนิดรุนแรง ไข้หวัดนกสายพันธุ์ชนิดรุนแรงนี้เมื่อสัตว์ปีกได้รับเชื้อเข้าไปแล้ว อาการที่เราเห็นได้อย่างชัดเจนคือสัตว์ปีกที่ได้รับเชื้อจะมีการตายอย่างทันที และต่อมา สายพันธุ์ชนิดไม่รุนแรงหรือรุนแรงต่ำนี้ เมื่อสัตว์ปีกได้รับเชื้อเข้ามาแล้ว สัตว์ปีกจะไม่มีการแสดงอาการใดๆได้ให้เห็น ดังนั้นการเฝ้าระวังเชิงรุกจึงมีความสำคัญเพื่อไปค้นหา โรคที่แฝงอยู่ในตัวสัตว์ปีกเหล่านี้ออกมา โดยวัตถุประสงค์ของการเฝ้าระวังเชิงรุกอย่างแรกก็คือเพื่อควบคุมการเคลื่อนย้าย อย่างที่สองคือเพื่อค้นโรคเร็ว และอย่างที่สามคือเพื่อหาว่าเชื้อไวรัสที่วนเวียนในกลุ่มประชากรสัตว์ปีกนั้น อยู่ในระดับใด มาเริ่มกันที่วัตถุประสงค์แรกในส่วนของการเคลื่อนย้าย การเคลื่อนย้ายสัตว์ปีกนั้นเราจะเก็บตัวอย่างที่เรียกว่า สวอบ หรือการใช้ ก้านสำลี ปั่นหรือป้ายเข้าไปในหลอดลมของสัตว์ปีก หรือช่องทวารหนักของสัตว์ปีก และนำตัวอย่างดังกล่าวไปตรวจหาเชื้อไวรัสต่อไป วัตถุประสงค์ที่สองก็คือเพื่อการค้นโรคเร็ว การค้นโรคเร็วนี้เราจะเก็บตัวอย่างที่เรียกว่าตัวอย่างซากสัตว์ โดยเราจะนำสัตว์ปีกที่เพิ่งป่วยหรือตายใหม่ๆ หรือสัตว์ปีกอ่อนแอ ส่งตัวอย่างทางห้องปฏิบัติการ เพื่อตรวจหาเชื้อไวรัสเช่นเดียวกัน และวัตถุประสงค์สุดท้ายก็คือ เพื่อตรวจสอบสายพันธุ์ไวรัสที่วนเวียนอยู่ในประชากรสัตว์ปีก ซึ่งตัวอย่างที่เราเก็บในที่นี้คือตัวอย่างเลือดที่ได้จากสัตว์ เพื่อไปตรวจระดับภูมิคุ้มกันที่มีต่อสัตว์ปีก เมื่อมีการติดเชื้อไวรัสนี้เกิดขึ้นในฝูงประชากรสัตว์ปีก และจากข้อมูลที่ผมได้กล่าวมาแล้วทั้งหมด สามารถนำสรุปเป็นแผนภาพในการเฝ้าระวังโรคไข้หวัดนกของประเทศไทยได้ดังนี้นะครับ ซึ่งเราจะเห็นว่าในทุกเดือนตลอดทั้งปีนั้น กรมปศุสัตว์มีการใส่ใจในส่วนของการเฝ้าระวังโรคไข้หวัดนกอยู่อย่างสม่ำเสมอและตลอดเวลา เพื่อที่เกษตรกร ประชาชนผู้บริโภคและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมด สามารถมั่นใจในการเลี้ยงสัตว์ปีกของประเทศไทยได้ว่ามีการปลอดโรคไข้หวัดนกอย่างแน่นอนครับ
สวัสดีครับ นายสัตวแพทย์วันเสน่ห์โตอนันต์ ตำแหน่งนายสัตวแพทย์ชำนาญการพิเศษ สังกัดกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม แนวทางการเฝ้าระวังโรคไข้หวัดนกในสัตว์ปีกธรรมชาติ มีกิจกรรมหลัก สาม กิจกรรมด้วยกันนะครับ ก็คือกิจกรรมที่หนึ่ง เป็นกิจกรรมที่เก็บตัวอย่างนกธรรมชาติเพื่อตรวจค้นหาโรคไข้หวัดนก โดยการค้นหาโรคในตัวอย่างทั้งหมด สองพันห้าร้อย ตัวอย่างในท้องที่ทุกจังหวัด เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศไทย สำหรับกิจกรรมที่สองนะครับ เป็นการศึกษาเส้นทางอพยพของนก โดยการติดเครื่องหมายติดตามตัว ประมาณ หกร้อย ตัว โดยการติดห่วงขาหรือธงสี กิจกรรมที่สามนะครับ เป็นการสำรวจเพื่อจะทำแผนที่ประชากรนกน้ำอพยพ และแผนที่ประชากรนกน้ำที่พักนอนหรือทำรังเป็นกลุ่มใหญ่ ประเทศไทยตั้งอยู่ในเส้นทางการบินอพยพเอเชียตะวันออกออสเตรเลีย ในทุกฤดูหนาวราวเดือนตุลาคมถึงพฤษภาคม มีนกหลายแสนตัวอพยพข้ามมหาสมุทรและแผ่นดินใหญ่เป็นระยะทางหลายพันกิโลเมตร เข้ามาอาศัยในประเทศไทย ซึ่งมีพื้นที่ชุ่มน้ำที่อุดมสมบูรณ์ และพื้นที่ป่าอนุรักษ์ที่ยังมีความปลอดภัยสำหรับนกอพยพ เพราะประเทศไทยมีแหล่งอาหารที่อุดมสมบูรณ์ในการสร้างรังวางไข่และเลี้ยงลูกอ่อนสำหรับนกอพยพ
สวัสดีค่ะ ดิฉันสัตวแพทย์หญิงสวภัค หินจ้อย ปัจจุบันดำรงตำแหน่งนายสัตวแพทย์เชี่ยวชาญ และผู้อำนวยการสำนักงานความร่วมมือระหว่างประเทศ กรมควบคุมโรค กระทรวงสาธารณสุข วันนี้ดิฉันจะขอบรรยายเรื่องเกี่ยวกับแนวทางการเฝ้าระวังโรคไข้หวัดนก Avian Influenza โดยมุ่งเน้นเฉพาะในกลุ่มที่เป็นคนนะคะ ก็คือหมายว่า population ที่เป็นคนนะคะ เพราะว่าในการเรื่องของเฝ้าระวังไข้หวัดนกนั้นเนี่ย เราไม่สามารถที่จะเน้นเฉพาะกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งได้นะคะ เราก็จะมีทั้งคน สัตว์ แล้วก็สิ่งแวดล้อมนะคะ แต่ใน section การบรรยายนี้ เราจะเน้นเฉพาะในกลุ่มที่เป็นคน เริ่มจากอันแรกก่อนนะคะ เราจะเห็นว่าที่เห็นอยู่ในนี้เนี่ยเป็นสถานการณ์ไข้หวัดนกในประเทศไทย นะคะ ถ้าเราเน้นที่เคยเกิดขึ้นกับบ้านเราแล้วก็สร้างความเสียหายทางเศรษฐกิจเยอะ แล้วก็รวมไปถึงเรื่องของทรัพย์สิน การเสียชีวิตนะคะ การเจ็บป่วยของคนในประเทศเนี่ย เราคงไม่สามารถที่จะลืมได้ตัวหนึ่งที่สำคัญก็คือตัว เอช ไฟว์ เอ็น วัน นะคะ ที่เป็นไข้หวัดนกที่มีความรุนแรง ในช่วงนั้นเนี่ยเราได้เริ่มประมาณช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด นะคะ เราก็เริ่มมีรายงานไข้หวัดนกในคน แล้วก็มีอย่างต่อเนื่องนะคะ แต่ไม่จำนวนที่เราเรียกใช้คำว่าปะปลายในบางจังหวัดนะคะ ก็รวมแล้วตั้งแต่ในช่วงที่ระบาดนะคะ เรามีผู้ป่วยทั้งหมดเนี่ย ยี่สิบห้า รายนะคะ แล้วก็ในจำนวนนั้นเนี่ยเสียชีวิตไปถึง สิบเจ็ด รายนะคะ เราจะเห็นว่าจำนวนผู้ที่ป่วยกับในจำนวนที่หลังจากที่เขาป่วยแล้วเสียชีวิตเนี่ย เราถือได้ว่าเป็นจำนวนที่ค่อนข้างสูงนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเรียกเราเรียกจำนวนนี้เนี่ยว่าเป็นอัตราป่วยตายนะคะ เมื่อไหร่ที่อัตราป่วยตายเกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เราจะบอกว่าโรคนี้เนี่ยมีความรุนแรงนะคะ จากนั้นเราก็ระดมเขาเรียกว่าสภากำลังในการที่จะป้องกันควบคุมโรคไข้หวัดนก ผลก็คือนะคะ เราสามารถที่จะทำให้ไม่มีโรคไข้หวัดนกในคนมาจากการควบคุมป้องกันเนี่ย ก็คือหมดไปเลยไม่มีรายงานเลยนะคะ ตั้งแต่ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะคะ ส่วนสำหรับการเกิดโรคไข้หวัดนกในสัตว์ เราเรียกว่าประชากรสัตว์ ก็ทำไปด้วยกันนะคะ โดยที่ทางกรมปศุสัตว์ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ รวมทั้งหน่วยงานภาคเอกชนต่างๆ ร่วมมือกันควบคุมโรคในสัตว์ ก็ทำให้เราไม่พบรายงานที่เราเรียกว่าไอตัว เอช ไฟว์ เอ็น วัน เนี่ยนะคะ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะคะ ฉะนั้นตอนนี้ก็ ยี่สิบ กว่าปีมาแล้วที่เราไม่มีโรคนี้ แต่ทำไมนะคะ เรายังต้องเฝ้าระวังและเรายังต้องที่จะเรียนรู้กับโรคไข้หวัดนกอยู่นะคะ เป็นเพราะสถานการณ์นี้นะคะ เราจะเห็นว่านี่เกิดขึ้นทั่วโลกนะคะ ที่เกี่ยวกับเรื่องของคำว่า Avian Influenza ไข้หวัดนก แต่เราจะไม่ค่อยเห็นและตัว เอช ไฟว์ เอ็น วัน แต่จะมี เอช เอ็น อื่น นั่นก็แปลว่าเนื่องจากเชื้อ อินฟลูเอนซ่า เนี่ยนะคะ เป็นเชื้อไวรัส การที่แปรเปลี่ยน แปรผัน แปรพันธุ์เนี่ยนะคะ เกิดขึ้นได้เยอะ การกลายพันธุ์นี้เกิดขึ้นได้เยอะนะคะ ฉะนั้นเราก็จะต้องมีการติดตาม อินฟลูเอนซ่า โรคไข้หวัดนกเนี่ยอยู่เป็นประจำว่า เอ๊ะ ตอนนี้เนี่ยวิวัฒนาการของสายพันธุ์ของเชื้อนะคะ การติดต่อระหว่างสัตว์สู่คนมันแปรเปลี่ยนแค่ไหน ถ้าจากในสไลด์นี้เราจะเห็นได้เลยนะคะ อย่างเช่นยกตัวอย่างนะคะ อย่างตัว เอช ไฟว์ เอ็น วัน ที่เราว่าสงบไปแล้วเนี่ย แต่ว่าล่าสุดปี เอ่อ ปีที่แล้วนะคะ หรือปีนี้เนี่ยก็ยังมีรายงานอยู่นะคะ แถวประเทศรอบๆบ้านเราก็ยังมีรายงานอยู่นะคะ ซึ่งอัตราป่วยตายก็ในสัดส่วนก็ถ้าโดยรวมเนี่ยก็ยังยังสูงเหมือนเดิม จากนั้นก็มีรายงานเกี่ยวกับเชื้ออย่างเช่น เอช เจ็ด เอ็น สี่ เอช ห้า เอ็น หก นะคะ ที่มีรายงานเรื่องของ เอ่อ การติดต่อจากสัตว์ปีกสู่คนอยู่ได้เช่นกัน อ่ะอันนี้ก็ต่อนะคะเรื่องของสถานการณ์ทั่วไปนะคะ เอช เจ็ด เอ็น เก้า นะคะถ้าเราติดตามข่าวเราจะเห็นว่าในช่วง สี่ห้า ปีที่ผ่านมา เอช เจ็ด เอ็น เก้า มาแรงนะคะแล้วก็มีการระบาดเป็นระลอกระลอกนะคะแล้วก็ล่าสุดก็จะมี H เอ่อตัว เอช สิบ นะคะอันนี้ก็เป็นพบเป็นรายงานครั้งแรกที่เกิดขึ้นในคนเราจะเห็นว่าจากสถานการณ์ไข้หวัดนกทั่วโลกเนี่ย มันมีทำไมคะมันมีวิวัฒนาการมันมีการเปลี่ยนแปลงนะคะฉะนั้นการที่เราติดตามเพื่อให้รู้เท่าทันว่าโรคไข้หวัดนกเป็นอย่างไรบ้างเนี่ยจึงเป็นสำคัญวิธีการติดตามเนี่ย เรามีศัพท์ คำหนึ่งนะคะที่เราใช้ในระบาดวิทยานั่นคือคำว่าเฝ้าระวังนะคะ อันนี้ให้เห็นภาพโดยทั่วไปนะคะของที่เป็นเมื่อกี้เป็นตัวหนังสือนะคะอันนี้จะเป็นภาพที่เกิดขึ้นทั้งโลกนะคะว่าตอนนี้ไข้หวัดไข้หวัดนกนะคะเกิดขึ้นในไหนบ้างแต่อันนี้จะเป็นไข้หวัดนกในสัตว์นะคะที่เราเห็นนะคะเราจะเห็นว่าจุดสีแดงขึ้นเยอะเลยอยู่ในแผนที่นั่นคือแปลว่าตัวที่สำคัญนั่นคือ เอช ห้า เอ็น แปด นะคะในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมานี้เนี่ย เอช ห้า เอ็น แปด เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งที่เป็นของไข้หวัดนกเนี่ยเกิดขึ้นในสัตว์นะคะในหลายประเทศทั่วโลกเลยนะคะฉะนั้นสิ่งสำคัญถ้าตอนนี้เรา ใน section นี้เนี่ยเราโฟกัสการเกิดโรคในคนเราก็ต้องดูแลเอ๊ะ เอช ห้า เอ็น แปด เนี่ยสามารถที่จะนำเข้ามาสู่คนได้ไหมนะคะนั่นก็ต้องใช้เครื่องมือที่เรียกว่าการเฝ้าระวังโรค คราวนี้เราตรวจจับเหตุการณ์ได้อย่างไรที่เรียกว่าการทำเฝ้าระวังนะคะ ให้เห็นภาพก่อนนะคะว่าตั้งแต่อดีตนะคะจนถึงปัจจุบันเนี่ยการเฝ้าระวังเนี่ยก็มีวิวัฒนาการเช่นเดียวกันเพราะว่าอย่างที่สไลด์เมื่อที่กล่าวมาค่ะเชื้อโรคเนี่ยยังมีวิวัฒนาการนะคะมีการกลายพันธุ์มีการเปลี่ยนแปลงดังนั้นนะคะการเฝ้าระวังโรคก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนนะคะยืดหยุ่นนะคะปรับให้เข้ากับสถานการณ์ เราจะเห็นว่าของในคนการเฝ้าระวังโรคในคนเนี่ยนะคะนำไปสู่การไข้หวัดนกในคนได้อย่างไรเนี่ยเราเริ่มมาจากที่มีการอุบัติของโรค ซาร์ส นะคะโรค ซาร์ส เนี่ยเป็นโรคติดต่อระบบทางเดินหายใจที่จากคนสู่คนเกิดขึ้นนะคะแล้วก็มีคนเจ็บป่วยมากมายในขณะนั้นนะคะมีผลต่อการเดินทางก็ตั้งแต่ปี สองพันสอง นะคะเราเห็นแล้วว่าการที่เราจะตรวจจับได้นั้นเนี่ย เราต้องมองเป็นกลุ่มอาการนะคะก็คือกลุ่มอาการที่เป็นระบบทางเดินหายใจนะคะอาการไข้ไอจามอะไรต่างๆนะคะเรื่องของปอดบวมอะไรพวกนี้นะคะเป็นกลุ่มที่เราต้องตรวจจับฉะนั้นนะคะเพื่อตรวจจับเฝ้าระวังโรคซาร์ในสมัยนั้นเนี่ยก็เกิดขึ้นนะคะแล้วก็มีการพัฒนานิยามการเฝ้าระวังโรคนะคะมีการอบรมนะคะบุคลากรทางการแพทย์ทางสาธารณสุขให้เข้าใจว่าถ้ามีกลุ่มคนนะคะมีผู้ป่วยเข้ามาด้วยอาการเหล่านี้เนี่ยเขาจะต้องทำอย่างไรต่อเขาจะต้องเก็บตัวอย่างอย่างไรเขาจะต้องรายงานอย่างไรนะคะ เกิดซาร์ขึ้นในปี สองพันสอง พอเกิดไข้หวัดนกนะคะ อย่างที่แจ้งไปในตอนช่วงต้นของสไลด์ว่าเราเกิดไข้หวัดนกในช่วงนั้นเนี่ย ช่วง สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด เนี่ย เราก็มีการประยุกต์ใช้นะคะ ที่เรานำการเฝ้าระวังของโรคซาร์เนี่ยมาใช้กับไข้หวัดนกในคนนะคะ โดยที่เราเพิ่มนะคะ ปัจจัยสัมผัสเพิ่มขึ้นนะคะ เพราะว่าอย่างซาร์เนี่ย ตัวเน้นก็คือคนสู่คน แต่พอเป็นไข้หวัดนกเนี่ยเราเริ่มมีสัตว์ นั่นก็แปลว่าเรามีเรื่องของ นำเรื่องของประวัติสัมผัสสัตว์ปีกเข้ามาอยู่ในเขาเรียกว่านิยามของการเฝ้าระวังด้วยนะคะ ฉะนั้นคนกลุ่มที่มีอาการระบบทางเดินหายใจ และมีประวัติสัมผัสสัตว์ปีกนะคะ ทางตรงทางอ้อม ก็จะเป็นอีกหนึ่ง นิยามนะคะ ที่ช่วยให้บุคลากรทางการแพทย์เนี่ย แล้วก็สาธารณสุขเนี่ย สามารถตรวจจับ สามารถเก็บตัวอย่าง สามารถนำเขาเหล่านี้นะคะ มาตรวจว่าเป็นหรือเปล่า แล้วก็เข้าสู่ระบบการรักษานะคะ พอเกิดขึ้นต่อมาอีกนะคะ เราก็พบว่า ไข้หวัดนกพอช่วงที่ถ้าทุกคนจำได้เมื่อกี้ที่บอกว่า เอช เจ็ด เอ็น เก้า นะคะ หรือบางตัวเนี่ย บางทีสัตว์ไม่ได้แสดงอาการป่วยนะคะ แล้วก็อาจจะไม่ได้ไม่ได้ทำให้เราสังเกตได้ง่ายนักนะคะว่าเขาไปสัมผัสสัตว์ปีกป่วยตายมา ฉะนั้นเนี่ยตัวหนึ่งที่เราก็เลยเพิ่มเข้ามานะคะ เพื่อเพิ่มความไวของการเฝ้าระวังโรคนะคะ นั่นก็คือว่านะคะถ้าคนที่มีอาการเราเรียกว่า ไอ แอล ไอ นะคะ ก็คือ Influenza Like Illness ก็คือเหมือนไข้หวัดใหญ่ แต่ไข้หวัดใหญ่เนี่ยเกิดจากเชื้อที่เราบอกได้เลยว่าเป็น Influenza แต่การที่คนเรามีแสดงอาการป่วยเนี่ย ถ้าเราไม่ได้ห้องปฏิบัติการในการเก็บตัวอย่างเนี่ย มันบอกไม่ได้ว่าคนนี้เป็นเชื้อไข้หวัดใหญ่ ฉะนั้นเขาอาจจะเป็นเชื้อไข้หวัดใหญ่ก็ได้ หรือเป็นเชื้อไข้หวัดนกก็ได้ หรือเป็นเชื้อตัวอื่นๆก็ได้ เราก็เลยเรียกว่า like illness ก็คือมีอาการเหมือนไข้หวัดใหญ่ขึ้นมา เราก็เลยถ้าคนไหนนะคะ กลุ่มคนที่มีอาการคล้ายๆแบบนี้ คล้ายๆไข้หวัดใหญ่ ไอ แอล ไอ เนี่ย เข้ามาที่โรงพยาบาล เราก็แจ้งทางบุคลากรทางการแพทย์นะคะ ให้มีการเก็บตัวอย่างนะคะ เก็บตัวอย่างเขาแล้วก็มาตรวจสอบดูว่าเอ่อเป็นโรคหรือไม่นะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยการเก็บตัวอย่างเนื่องจากว่าผู้ป่วยคนที่เราเรียกว่ากลุ่ม Influenza like illness เนี่ยมีปริมาณเยอะมากนะคะ อาจจะเป็นไข้หวัดธรรมดาหรือไข้หวัดใหญ่หรือเป็นโรคอื่นๆที่มีอาการคล้ายเนี่ยเยอะมากเลย ฉะนั้นการเก็บตัวอย่างทุกรายจึงทำได้ลำบาก เพราะว่าต้องใช้อะไรคะ งบประมาณนะคะ ใช้การขนส่งนะคะ เราก็จะมีการเขาเรียกว่าสุ่มตัวอย่างขึ้นมานะคะ ในกลุ่มนี้นะคะ เราก็จะมีการสุ่มตัวอย่างบางคนนะคะ ที่ว่าถือว่าจำนวนตัวอย่างที่สุ่มเนี่ย เราก็ถือได้ว่าเป็นตัวอย่างเขาเรียกเป็นตัวแทน ที่ดีนะคะของกลุ่มคนที่เป็น influenza like illness นะคะก็สุ่มเข้ามาก็มีการกำหนดขนาดตัวอย่างที่จะสุ่มนะคะว่าถ้าสุ่มมาเท่านี้แล้วเนี่ยส่งเท่าไหร่เพื่อตรวจนะคะอันนี้ก็เกิดเป็นการเฝ้าระวังอีกแบบหนึ่งขึ้นมาโดยที่ผสมผสานกับการเฝ้าระวังทางห้องปฏิบัติการ แล้วก็พอเกิดโรค เมอร์ส ถ้าทุกคนจำได้ตอนนั้นที่เกิดแถวทางเมดิเตอร์เรเนียนนะคะปรากฏว่าตอนนั้นเนี่ยก็เป็นอาการระบบทางเดินหายใจเหมือนกันแล้วก็มีจากคนสู่คนแล้วก็ประยุกต์ใช้นะคะจากที่เรา influenza like illness ก็มาประยุกต์ใช้กับโรค เมอร์ส นะคะเพื่อตรวจจับอาการแต่นี้เราเพิ่มประวัติเสี่ยงว่าได้ไปเดินทางแถวเมดิเตอร์ ประเทศเมดิเตอร์เรเนียนหรือเปล่านะคะและต่อมามีการค้นพบว่ามีบางคนนะคะที่เป็นโรค เมอร์ส เนี่ย เขามีประวัติสัมผัสกับอูฐนะคะฉะนั้นก็เพิ่มเรื่องของการประวัติสัมผัสกับอูฐมาด้วยเราจะเห็นว่าตัวการเฝ้าระวังอะนะคะ มีวิวัฒนาการเพื่อตอบโจทย์ให้เป็นปัจจุบันนะคะอันนี้ก็ให้เห็นตัวอย่างถึงการวิวัฒนาการของการเฝ้าระวังโรค สำหรับตัวทางของเรื่องไข้หวัดนกเองนะคะเนื่องมาจากว่าอาการอย่างที่บอกก็คืออาการที่เข้ามาที่โรงพยาบาลเนี่ย เราไม่สามารถบอกได้ทันทีว่าคนเนี้ยเป็นอาการแบบนี้นะต้องเป็นไข้หวัดนก นะคะเพราะว่าอาการเนี่ยก็คืออาการระบบทางเดินเอ่อเป็นระบบทางเดินหายใจนะคะซึ่งต้องใช้ห้องปฏิบัติการมาช่วยในการแยกแยะฉะนั้นเวลาเราบอกว่าการเฝ้าระวังโรคเนี่ยนะคะ ถ้าเป็นเรื่องของไข้หวัดนกเนี่ยเราก็จะคุมนะคะเรื่องของไข้หวัดใหญ่เรื่องของระบบทางเดินหายใจเฉียบพลันไปด้วยจากนั้นเราค่อยมาเริ่มเขาเรียกว่าซอยย่อยแยกนะคะว่า คนที่เข้ามาเนี่ยมีอาการแบบนี้เนี่ยเราก็จะเริ่มมีเจ้าหน้าที่ที่เรียกว่าเจ้าหน้าที่ในระบบเฝ้าระวังของเราเนี่ยซักประวัติเพิ่มเติมเพราะว่าตัวประวัติเพิ่มเติมนี้เนี่ยเรียกว่าประวัติเสี่ยงจะช่วยให้เจ้าหน้าที่เนี่ยสามารถที่จะ พอแยกแยะได้ว่ามีโอกาสเสี่ยงไหมต่อการเป็นโรคไข้หวัดนกนะคะฉะนั้นในประวัติที่พอเขาเข้ามาปุ๊บเขาก็จะมีการถามว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยในช่วง เจ็ดถึงสิบสี่ วันก่อนหน้าที่จะป่วยเนี่ยไปสัมผัสสัตว์ปีกไหมนะคะถ้าสัมผัสสัมผัสแบบไหนนะคะบางคนอาจจะ ไปสัมผัสโดยตรงเพราะเลี้ยงอยู่บางคนอาจจะสัมผัสเพราะเนื่องจากต้องทำกับข้าวนะคะคุณแม่บ้านเนี่ยจะต้องทำกับข้าวหรือว่าเด็กๆนะคะไปอุ้มไปเล่น จากนั้นนะคะก็จะมีถามต่ออ่ะและมีไปสัมผัสนะคะกับคนที่มีอาการป่วยคล้ายๆกันเนี้ยแบบนี้ไหมเพราะว่าโรคนี้ทำไมคะเราก็ระวังเรื่องของอาจจะเป็นคนติดคนได้ถึงแม้ว่าปัจจุบันเนี่ยรายงานไข้หวัดนกส่วนใหญ่ มาจากสัตว์สู่คนนะคะยังไม่ค่อยมีคนสู่คนแต่เราก็ต้องมีการตรวจสอบ แล้วก็พอเราแยกแยะได้แบบนี้ปุ๊บเนี่ยโดยการใช้แบบสัมภาษณ์ในการแยกว่าคนนี้มีโอกาสสูงไหมที่จะเป็นไข้หวัดนกนะคะ ประกอบกับที่เมื่อกี้เล่าไปว่าเราจะมีข้อมูลของคนที่เป็นอะไรคะ Influenza like illness คืออาการคล้ายไข้หวัดใหญ่ แต่เราไม่สามารถเก็บตรวจได้ทุกคนถูกไหมคะ ฉะนั้นเราก็จะสุ่มมาแล้วก็มามาตรวจดูว่าก็ตรวจโดยใช้ห้องปฏิบัติการ ห้องปฏิบัติการปัจจุบันที่ตรวจเนี่ยเราก็ตรวจเรียกว่า พี ซี อาร์ นะคะ ถ้าเกิดได้ยินคำว่าวิธี พี ซี อาร์ ในยุคโควิดเนี่ยหลายครั้งคนได้ยินคำนี้บ่อย เป็นวิธีการตรวจที่ให้ความแม่นยำสูงนะคะ ฉะนั้นเนี่ยก็จะช่วยให้ในการที่จะดูว่าคนนี้ติดเชื้อไข้หวัดนกหรือไม่เนี่ยก็จะทำให้ให้สามารถบอกได้นะคะ เราก็จะบอกเป็น confirm นะคะ ฉะนั้นถ้าเกิดคนนี้เป็น confirm ก็คือเป็นผู้ป่วยยืนยันนะคะ ก็เข้าสู่ขบวนการรักษา ปัจจุบันก็มียาต้านไวรัสนะคะ มีการรักษาตาม เอ่อ เรียกว่าประคับประคองตามอาการ นะคะ อันนี้ก็จะเป็นระบบที่เราในการที่ว่าเฝ้าระวังคนป่วยนะคะ ผู้สงสัยไข้หวัดนก คราวนี้วิธีการตอบสนอง พอเราเจอแบบนี้เราทำอย่างไรนะคะ เวลาการตอบสนองเมื่อกี้ที่พูดไปคือการให้ยาต้านไวรัส การให้เขาเรียกว่าแบบประคับประคอง นั่นคือเป็นแบบรายบุคคลนะคะ แต่ว่าการทำรายบุคคลแบบนี้เนี่ยเราให้แต่ละคนป้องกันโรคไปในแต่ละรายบุคคลเนี่ย เราไม่สามารถที่จะคุมโรคได้อยู่ เวลาเรามองการควบคุมโรค เราต้องมองพื้นฐานของฐานประชากรทั้งหมด คนทุกคนที่อยู่ในประเทศรวมไปถึงเพื่อนบ้านด้วย ฉะนั้นเนี่ยนะคะเราก็เลยมีคณะกรรมการที่เรียกเรียกว่าคณะกรรมการโรคติดต่ออุบัติใหม่นะคะ แล้วก็ต้องระดมสรรพกำลังทั้งในแง่ของทรัพยากร บุคลากรเข้ามา เพื่อ ช่วยในการเฝ้าระวังโรค เพื่อช่วยในการตอบสนองในการซ้อมแผนนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่ที่เรามีคณะกรรมการนี้ในการที่จะพิจารณาให้การลำดับความสำคัญ รวมไปถึงงบประมาณในการจัดการป้องกันควบคุมเฝ้าระวังโรคไข้หวัดนก จะมีอันหนึ่งที่เราใช้นะคะ ก็คือศูนย์ปฏิบัติการตอบโต้ภาวะฉุกเฉิน ถ้าในโควิด สิบเก้า เราจะได้ยินคำนี้บ่อยเช่นกันนะคะ ศูนย์นี้นะคะ ตอนนี้เนี่ยทุกคนคุ้นกับระบบนี้จริงๆแล้วเนี่ยไข้หวัดนกเนี่ยเราก็เริ่มมีศูนย์นี้แล้ว แต่ยังไม่ได้เป็นศูนย์ทางการแบบเช่นปัจจุบันในตอนที่เราตอบโต้โควิด ใน ใน concept ในหลักการของศูนย์นะคะ ก็คือการระดมสรรพกำลังของแต่ละภาคส่วนเข้ามา เพื่อช่วยกันในการที่จะตอบโต้นะคะ อย่างเป็นระบบนะคะ อย่างที่ภาพที่เห็นอันนี้คือภาพที่เกิดขึ้นจริงนะคะ เราก็จะมีการเขาเรียกว่าใช้ข้อมูลเฝ้าระวังจากที่ที่เราทำเฝ้าระวังอันนี้เข้ามา แล้วก็มาร่วมกันดูว่าออกกลยุทธ์นะคะ มาตรการในการป้องกันควบคุมโรค จากนั้นนะคะ ทีมเฝ้าระวังสอบสวนก็ลงไปเขาเรียกว่าไปดูว่าเกิดขึ้นจริงไหมนะคะ แล้วก็ไปเขาเรียกว่าตอบโต้นะคะ ไปสอบสวนโรคเพื่อหาอะไรที่เป็นปัจจัยที่เป็นสาเหตุ แล้วก็จะได้ควบคุมโรคให้ตรงจุด อันนี้คือวิธีการจัดการนะคะ สิ่งที่ผ่านมานะคะ ในอดีตตอนที่เราเกิดไข้หวัดนกไปแล้วถึงจะเกิดมา กว่า ยี่สิบ ปีเนี่ยเราเราไม่สามารถที่จะปล่อยให้สิ่งที่เราได้เรียนรู้เนี่ยปล่อยหายไปได้นะคะ เพราะว่าอดีตเนี่ยจะสอนให้เรารู้ว่าปัจจุบันและอนาคตเราควรจะทำอะไร ฉะนั้นในอดีตสอนเราเนี่ยอยู่หลักๆเลยก็คือเราพบว่านะคะ การปัจจัยเสี่ยงสำคัญไข้หวัดนกเนี่ย ตรงจุดที่เป็นรอยต่อตามแนวชายแดน คือจุดเสี่ยงสำคัญ ฉะนั้นการเฝ้าระวังโรคเราก็ต้องทำไมคะ มุ่งเน้นไปตามแนวชายแดนเนี้ยคอยดูว่ามียังมีการค้าขายสัตว์ปีกนะคะ มีการนำเข้ามานำออกอย่างไรบ้างนะคะ เรารู้ว่าการเคลื่อนย้ายที่ผ่านมาเนี่ย ถ้ามีการเคลื่อนย้ายของไก่ชนไก่พื้นเมืองมาก ก็จะนำมาซึ่งความเสี่ยงไข้หวัดนก ฉะนั้นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะคะ ก็ต้องคอยมอนิเตอร์ คอยดูว่าตอนนี้การเคลื่อนย้ายได้ผ่านตามเขาเรียกว่าตามระเบียบถูกกฎไหมนะคะ ไม่ใช่มีการเคลื่อนย้ายของสัตว์ป่วยข้ามระหว่างพื้นที่ ฉะนั้นการเฝ้าระวังในส่วนนี้ก็ยังต้องดำเนินอย่างเข้มแข็งอยู่นะคะ เราพบว่าที่ผ่านมาไข้หวัดนกเนี่ยเกิดไม่ใช่ว่าเกิดทุกพื้นที่ของประเทศ แต่ส่วนใหญ่เกิดในพื้นที่ที่มันมีความหนาแน่นของประชากรสัตว์ปีก ฉะนั้นพื้นที่นี้แหละที่เราจะต้องทำไมคะจับตาเฝ้าระวังเป็นพิเศษ ถัดมานะคะ เราพบว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีจุดหนึ่งที่จะช่วยพอเป็นสัญญาณเตือนให้เราได้ก็คือมีรายงานเรื่องของสัตว์ปีกตายโดยไม่ทราบสาเหตุ ฉะนั้นในการเฝ้าระวังคนที่มีอาการป่วย จะต้องมีคำถามอันนึงที่จะอยู่เสมอในการเฝ้าระวังไข้หวัดนกก็คือว่า ถึงคุณจะไม่ได้สัมผัสสัตว์ป่วยตายนะคะ แต่ในพื้นที่ของคุณนั้นมี พบเห็นไหมมีรายงานไหมเรื่องของสัตว์ปีกป่วยตายโดยไม่ทราบสาเหตุ ก็จะอยู่ในแบบสอบถามเรื่องของความเสี่ยงในเรื่องของการเฝ้าระวังไข้หวัดนกนะคะ และอันต่อมานะคะ เราพบว่านะคะ การระบาดไข้หวัดนกที่ผ่านมาเนี่ยมีความสัมพันธ์อยู่เรื่องกับการของอพยพในนกธรรมชาติ ดังนั้นหน่วยงานที่เฝ้าระวังนะคะ นอกจากจะเฝ้าระวังในคนในสัตว์ปีกที่เราเลี้ยงแล้วเนี่ยในนกธรรมชาติก็ต้องร่วมเฝ้าระวังด้วย ฉะนั้นเรากำลังใช้ข้อมูลจากอดีต สิ่งที่เราได้เรียนรู้จากอดีตเนี่ยมาทำให้ปิดช่องว่างนะคะ เพื่อจะได้ตอบโต้การระบาดของไข้หวัดนกที่อาจเกิดขึ้นในอนาคตได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็น keyword นะคะสำคัญ เราจะเห็นว่าในภาพเนี่ยค่ะแต่ละคนเนี่ยเหมือนมีเป็นกล้องจับกล้องเขาเรียกว่าวงจรปิดนะคะ นั่นก็คือแต่ละคนในแต่ละบทบาทต้องทำไมคะช่วยกันจับยามจะเฝ้าระวังมองดูว่าสถานการณ์มีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมโดยใช้เรื่องของเฝ้าระวังต่างๆเนี่ยให้เกิดประโยชน์แล้วก็ทำงานร่วมกันนะคะ แบบเขาเรียกว่าสหสาขานะคะ เราก็จะมีคำศัพท์คำนึงเรียกว่า One Health นั่นก็คือว่าสุขภาพหนึ่งเดียวทุกคนทำงานร่วมกันในการเฝ้าระวัง เพื่อมิให้ไข้หวัดนกเนี่ยค่ะเข้ามาใน ในสังคมของเรานะคะ ทั้งคนสัตว์แล้วก็สิ่งแวดล้อมก็จะเป็นการป้องกันการระบาดได้อย่างดีนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ